มาพบกันอีกเทื่อนึงกับ Aek i Go พี่น้อง เครือมือนี่ก็ออกล่าผึ้งพี่น้องผึ้งหลวง เครือช่วงนี้ก็เป็นฤดูผึ้งหลวงพี่น้อง เจอเลยเจตีขึ้นรถ แตกเต็มเลยพี่น้อง เต็มซ่องอากาศเลยตัวเต็มเลย ก็เจหังเข่างามเจ โอ้ยลงทางเก้าก็ได้นะ ใส่ถุงใส่หมวกไหมใส่หมวกไหม มาพบกันอีกเทื่อนึงกับ Aek i Go พี่น้อง เครือมือนี่ก็ออกล่าผึ้งพี่น้องผึ้งหลวง เครือช่วงนี้ก็เป็นฤดูผึ้งหลวงพี่น้อง คือว่าเขากะเจอผึ้งหลวงตอมดอกมายาราบประมาณสองสามตัวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขาก็หู้จุดที่ผึ้งบินไปแล้วพี่น้อง พูนละบินไปจุดนั้นพูนละ ไกลๆพูนละพี่น้อง เห็นบินเลียบ ปลายไม้นี่ไป ผึ้งก็น่าที่อยู่บ่ไกลน่าที่อยู่ประมาณ แถวๆด้านหน้านี่แหละเดี๋ยวเขาจะตามตัวเนาะ อย่าลืมเนาะครับว่าถือใจคลิปนี้ก็ลืมกดติดตามให้นะพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราพี่น้อง เออลืมบอกไปพี่น้องมากับเบ้าเจเก้า แต่ว่าเบ้าเจก็นั่งเฝ้ารถพี่น้องคือว่ากลัวรถหายเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะนำผึ้งรังนี้เลยพี่น้อง น่าสิอยู่บ่ไกลมาลุ้นกันว่าสิเจอหรือบ่เจอพี่น้องเอ้ย เพื่อผึ้งกระตอมตอมดอกไม้ยาราบหน่อยพี่น้อง มันเป็นฤดูของผึ้งเนาะแต่ว่าผึ้งก็ยังออกหาน้ำหวานหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเจอบ่เจอก็มาลุ้นกันเดี๋ยวก็ติดตามแล้วพี่น้องเอ้ย เครือผึ้งมันก็บินเลียบๆมาทางหน้าแหละพี่น้อง บางทีก็น่าจะอยู่จุดนี้ หากว่าโบอยู่จุดนี้ก็น่าจะอยู่เลยออกไปอีกเพราะทางหน้านี่ก็เป็นทุ่งนาพี่น้อง เป็นทุ่งนา ออกไปอีกประมาณกิโลนึง สบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้องคือว่านำมาไกลเนาะแล้วก็โบเจอพี่น้อง ก็เพิ่งลงกินเกสรดอกไม้หน่อยแต่ว่าเดินผ่านมาก็มาเจอ ตัวผึ้งลงกินน้ำพี่น้อง ประมาณสามสี่ตัว อยู่จุดนี้สองสามตัวพี่น้องเห็นปะลงมานี่ ลงมาเยอะหลายขนาดสามสี่ห้าตัวเลย คือผึ้งกับบินขึ้นไปนี่พี่น้อง บินขึ้นไปนี่แหละกะ แนมไปเนาะเห็นบินลงนะพี่น้อง ฟุ้มทางหน้าเลย เห็นตัวเข้าตัวออกเต็มเลยพี่น้อง ก็ถือว่าห่างง่ายเลยพี่น้องเพิ่งเนี่ยนั้น ก็เอากล้องซ่องซ่องเข้าไปเจอเลยพี่น้อง ก็ถือว่าหางใหญ่นะพี่น้อง อย่าบินก็บินละไปละไปละไปละ ไป ลำบากเด้ทางนี้ไม่มีทางคนเข้าไป เป็นรุ่นน้ำหัวเหมือนกันว่าที่ใหญ่บ่นอเจนี่ เถือมือนี่หมานหมานเฮงๆเลย กะคือมาถึงรังผึ้งแล้วพี่น้องว้าวถือว่าหัง ประมาณ เจ็ดสิบเซนพี่น้อง ตัวบินเขาบินออกเต็มเลยจี เดี๋ยวเราเจอกันตอนเอาพี่น้อง ชัวเริ่มแล้วพี่น้อง ว่าเจ้าควนไฟเป้าใช่ ไปเลยเจ๊ไปเลย ไปเลยเจ๊ปีไปรถ ตัวแตกเต็มเลยพี่น้อง เต็มซ่องอากาศเลยตัวเต็มเลย ว่าเจ๊หางข่าวงามเจ๊ ก็ตัวข่าวงามขนาดเจ๊ ขึ้นไปรถทางทางเข้าไป เต็มซ่องอากาศเลย
ปัดเลยปะ
เออได้ละข่าวๆเลยเจ๊ข่าวๆเลยทางเข้าไปเลย
ฮะ
ทางเข้าไปเลย ก็ตัวข่าวงามขนาดว้าข่าวเอ็มเอ็มเอ็มเลย ปาดเอาอัน ตัวอ่อนก่อน เอาตัวอ่อนก่อนเนอะ น้ำหัวลายอยู่จีปาดเอาตัวอ่อนก่อนจี
ปัดน้ำหัวกันเนาะ
ทางก่อนทางก่อนปาดเอาตัวอ่อนวางให้ถึงถึงหญ้าก่อน ปาดเอา เออ ทางไอ้ดีทางเข้าไป <laughs> ทางเอาบ๊อบปัดทางกันถึงออกก่อน อีกป้องนึงนะป้องทางใกล้ๆมัน
นี่วะ
เออเออฮะนะ ทางรถทางรถ โอ้ควรไหลฮะ เยี่ยม บัวปาดเอาเอาธงยางไว้ก่อนปาดเอาลูกมันก่อน ปีนขึ้นอีก ปีนขึ้นอีก
ถึงดูกัน
เอาลูกมันก่อนใจเย็นเด้อ ธงยางบัวเฝ้าใช้มือจับลวดมือจับปาดคือคือเก้าคือตอนนั้นนะปาดน้ำหัวกับลูกมันแยกกันเจ๊
อืม
โอ้ยภาพก็คือชิบูดีพี่น้อง โอ้ย มือแดกเข้าไป ปาดลวด ปาดเป็นชุดไหมเป็นชุดปาดเลย
ปาดยากใช่ปะอันนี้
ปีเข้าไปอีกปีเข้าไปอีกก็ได้ปีเข้าไปอีก
ฮะ
ปีเข้าไปอีก ถุงยางมาเฝ้าเข้าไปปาดลูกออกก่อน มือสองมือขนาดจับ อืม แยกกันเลยปาดแยกกันเลย มือไหมพี่น้อง
ปาดผ้ากลางได้บ่
บ่ผ้ากลางกันได้แล้วยัดใส่ถุง
ฮะ
เออปาดผ้ากลางเลยปาดลวด มือนึงจับลูกไว้เด้อวันนั้นละปาดออก อืมวันนี้ปาดตัวน้ำหัวกับลูกแยกกัน
ควรมาอูดที่มันดู
ได้แล้วถึงแล้ว มือจับลูกมันบ่แม่นปาดอันสั้นปาดทางเทิงพุ่นน่ะไม่พุ่นน่ะ ตอนนั้นสร้างมันปาดทางสุดเทิงพุ่น จับทางเทิงแข็งๆเขาเข้าไปไหน จับเข้าไปในดีมือจับไปดี ไม่ต้องย่านมัน เออวันนี้ขึ้นไป เอาวางไว้พดย่างถึงที่ว่าถุงยางใส่ก็ได้ ควรเต็มเลย
จังไดเอาไว้ใส่ง่าหึงก็ได้ว่ะ
เออตัดสินใจเฮ็ดแล้วนะตัดสินใจเองแล้วนะ
ใส่ถุงก้อนก็ได้
วางไว้แถวหันมานี่ อีกเปียงหนึ่ง เยี่ยม เพื่อเป้าเจียก็ยังมือไหมพี่น้อง กะ ลูกเอาไปแล้วเหลือแต่น้ำหัว อ้าไม่ออกข้างนอกเต็มเลย
โอ้งามตัด
ถุงยางไหมวะ
คิดว่าฮะ
อันนี้กาวสุบเลย สุบใส่เลย ถุงยางสุบใส่ จับจับ
อู้แม่มัน
โอ้ยออกกัน ถุงยางสุบใส่ เยี่ยม จับดีแล้วถุงยางแล้วน้ำหัวเหี้ยเด้อ ควันเต็มแล้วควันเยอะขนาดนั้นปาดเลย อืม พาทิ่มมาก็ได้ทิ่มพามาเลย ทิ่มลงมาเลยเยี่ยม เอาใส่ถุงมัดดีๆใส่ถุงลงมา
เกิดจีจ้องลงนี่เลย
โอ้ยลงทางเก้าก็ได้นะ ใส่ถุงใส่หมวกไหมใส่หมวกไหม
ฮ้อนนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมุ่นแค่มันงามละ
มา ไปเอาคบไฟคบไฟ มาสรุปยอดกันพี่น้องเอ้ย กะหนึ่งแผ่นงามๆเนาะ ว้าว หนึ่งแผ่นงามๆแผ่นที่สอง
น้ำหัว
ใส่น้ำหัวมีเกสร เพื่อเบ้าเจียก็เป็นมือไหม้พี่น้องกับเกสรกับบุหูอยากตัดเอาก็ยังมุกเป็นพี่น้องไงก็อย่าว่ากันเนาะตอนนั้นก็อีกแผ่นหนึ่งดูจีขึ้นมาเบิ่งดู ถุงก็สะอาดพี่น้องเอ้ย
เกสร
ใส่
เออขี้มัน
กะว่าขาวงามเนาะจีเนาะ
โดย
ขาวงามพี่น้องเอ้ย
นี่
สุดยอดเลย ก็อย่าลืมเนาะคำว่าถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจกับพวก <laughs> ก็อย่าลืมเนาะพี่น้องคำว่าถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องมื้อนี้ก็สบายดีเจอกันบาย